สบายดีพี่น้อง ตกแรงมากครับพากันมาเล่นโลตัสพี่น้องไงมาซื้อของเขาเฮียน เข้ามา ขนมเลยเข้ามากันไหน เสื้อผ้ามีแต่ตัวสวยๆย่างดีๆลูก <laughs> เข้ามาข้างในแล้ววันที่มาหาซื้อ ผงซักผ้ามันนะครับอันนี้ก็ได้ของเล่นแล้วพี่น้องเลย <laughs> บ่ได้บ่ยอม เอ้ย เนาะยอมเลย มานะมา เค้กวะลูกเค้กเนาะเค้ก เค้ก เค้กจ้าเค้กจ้า เออสตรอเบอรี่พี่น้องไอ้คงจักหมด ระวังจับดีๆแม่จะเข็นแล้ว ไอครีมมันนั่นน่ะ อ่ะ นั่น
นั่งลงนั่งลง
<laughs> นี่โซนครีมมันครีมพรได้เห็นยัง เจ้ายัง
นั่ง
นี่ ครีมพรก่อนเด้อพี่น้อง กันแดด เอากันแดด กันแดดสองอัน
เอาหลายๆดีกว่าแค่นะ
เอาอันกันแดดเนี่ยเด้อนี่ เอาเท่าไหร่
เอาตัวนี้น้ำอย่างละสอง
ไม่เอาจับใส่พอเนี่ย
ราคา ราคาบ่คือกันเลยเนาะ
จับใส่พอเนี่ย มันนั่นรุ่น ใส่ประโยชน์คนละอย่าง มีหมดหลายยี่ห้อพี่น้องเอ้ย มันไกล
อันนี้ผ้าแดง3
นี่
ลิตร
เป็นแบบผ้านมสบู่ ซักผ้าพี่น้อง ของเหรียญมาหน้าหน่อย มันจิบ่เฮียลงหันบอล
หมอ
ไป พี่น้อง ลูกหนึ่งเลยพี่น้อง
เงินร้อย
400-500หน่วยไงก็มี ทุเรียนพี่น้องเลย ที่นวลมันนะ ก็แซ่บ สุกหอมไม่ห่วยอยู่ โซนผลไม้พี่น้องเลย มะม่วงสุกพี่น้องแซ่บมัน มีมัดเครื่องอันชุดแกงชุดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งปลาหมึกไปย่าง เห็ดอันนี้ก็แซ่บเลยนี่ เห็ดนางรมหลวง กุ้งสดๆพี่น้อง ปลาหมึก แบบนี้แบบปีกมันเลยพี่น้องมึงเนาะ อันนั้นแบบหนวดแบบปีกมีหมด แซ่บเท่เอาไปย่าง แม่สังเกตว่า กิโลตัดก็มีแซลมอนนะเนาะ แซลมอนจากนอร์เวย์เลยนะนี่ ชิ้นนี้300 400
ปลามาใส่ปลาก่อน มาใส่ปลา
ครับ แซลมอน พี่น้องเออนี่ได้ยังกี่น้อยเนาะ
ไอศครีม
โอ้ยได้แต่เนี้ยไอเนี่ยเนาะ มากลายแต่ขี้มอะไรพี่น้อง เออ ของเล่นเพิ่น
เราพักผ่อนพอบ้าง
คิดเงินก่อนพี่น้อง อันนี้หู้หู้เลยพี่น้อง ได้ของเล่นแล้วก็อยู่รถเลยพี่น้องเลย ได้ของเล่นแล้วก็บ่กวนเลย น่าได้ยังอีกวันนี่เอาพี่น้องมาหอดเงี้ยนหน่อยเด้อบัดนี้ มาถึงบ้านแล้วก็ได้น้ำ2 แพ็ค แล้วก็ได้ ปลา2 ตัว ปลากระพงไม่รู้แม่คงมนจะมาทำเมนูอะไร ในครีมพ่อนในน้ำตาลได้ หัวดอกผักพี่น้องเลย ได้เห็ด แล้วก็ขนมสายไหมมานี่พี่น้อง ของมานา ผงซักผ้า ปรับผ้านุ่ม เถียงนาน้อยของเรา เอาเย็นยังกินครับบัดนี้
จะผัดเผ็ดผัดผักหุงข้าวเจ้า จะเล่นลงละ จะเล่นแม่ไปเล่น
<laughs> คนกินสายไหมไว้ สิผัดเห็ด ผัดผัก
เห็ดน้ำมันหอย
ข่อยกินบักม่วงสุกต้นหน้าบ้านข่อยแล้วข่อยลดขั้นปากข่อยให้มันอย่างบ่ขนาดล่างแล้ว
กินได้จะให้มันคันปาก มันก็ต้องล้างก่อนบ่แม่นบ่
เว้ยข่อยได้เอามาจากต้นไม่ไม้ของกัดปวดรถแล้ว เป็นขั้นแสบๆมาหนึ่งมานี่ ได้ไปท่ายาบ่เนี่ย เปื่อยซะแล้วเนาะ
มันน่านี่กินแต่แนวนี้จะหน่อยก็ไอแล้วโอ้ยเนาะ
มาพี่น้องมาเฮ็ดกินกัน ขยับออกลูกขยับออก
เนาะผัก เอออย่ามาโนโนอะไรจะไม่กิน แม่จะกินผักผัก
แป้งนัว ทั้งเห็ดทั้ง ผักพี่น้องเลย ใส่รสดีเข้าไป นี่คือรสดีนะครับ ทอดปลากระพงด้วยนะครับผม เอาพี่น้องเรียบร้อย ผัดเห็ดผัดผักรวม น่าอร่อยครับ ที่แรกผมนึกว่าเพิ่นที่ทอดเพิ่นมาทอดเพิ่นปิ้งเอาพี่น้อง ปลากระพงปิ้ง เพิ่นมากมากของน้องมนต์ปลากระพง ปิ้งปลากระพง กินกิน กิน
อะไรกันนะ
ตายแล้ว ผมบอกให้เพิ่นรู้
เขานะลูก ผัดผัก
กินลูกกิน
เห็นไหม ฮ้อนก็ฮ้อนนะเนาะมะนาวแม่ก็ฮ้อนคือกัน
กินแล้วยัง มาเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
มาพี่น้องมากินข้าวกันผัดผักผัดเห็ด แซ่บ
ไม่ Touch
อืม
Touch
ๆบ่ได้เผ็ดแม่บ่ได้ใส่พริกเลย กินข้าวแล้วอาบน้ำ
แซ่บๆพี่น้องเลย
Mama.
อย่าไปเล่นเงาตัวเอง เพิ่นเห็นอันเงาไฟเพิ่นอยู่ข้างเฮียนเพิ่นเดียว
แม่ครับ
ครับ
แม่ครับ
ครับครับ แม่จ๋าอันตัวแม่ครับแม่ครับ
เดี๋ยวปากยังตดเลยเป่าปาก
มันยังอีก <laughs> ท่านผู้ชม
มันเป็นนิดหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะนี่ล่ะเป็นเด็กน้อยตลอดเวลาบ่ไงจะเถื่อบ่มีนี่ละเขาว่าลูกผู้เดียวเนาะพี่น้อง มันบ่ยอมไง มันเอาแต่ใจบ่รู้แม่สิไปเบิ่งปลามันใหม่บ่ล่ะเนี่ย
อยากให้แม่โอ้อุ้มแบบนั้นคือเอาอะนะ
แล้วตัวใหญ่เลยมาโอ้ทางใด สูงมัน เท่าใดก็มื้อน่ะ
ก็
110
เรียนจะม่อมจะแม่มเนาะ ไอเรียนจะว่าเงี้ยหน่อยเงี้ยยัง
กินข้าวลูกบ่เอาแบบนี้บ่เฮ็ดแบบนี้ เรากินข้าวก่อน กินข้าวก่อน อยากมานอนน้ำตักข่อยแบบนี้เอา กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เร็ว
เอาพี่น้องสุกแล้ว ใส่ซิมเนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อยากกินปลาบ่ลูก มีปลาไหม บ่เอา โอ้ย
ยิ้มเบา ไม่ใช่
นี่อ่ะ กินปลา บ่เอาปลาแต่เพราะ บ่กิน
กินปลาเลย เงี้ยหน่อยเงี้ยยังพี่น้องเลย
ไปกินข้าวนะ
มันแซ่บๆแบบ
มันสุกอยู่บ่ล่ะ
สุก สุกพอดี
มันเนาะ ไปทะเลอยากได้แต่ปลากระพงพี่น้อง มาไว้กิน
สุดยอด มันฟองปลา สาม
มันฮ้อนนะอย่าเฮ็ดนะ
เอาล่ะพี่น้องใส่แล้ว
อย่าเฮ็ด กินเอาเข้าปากนะ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง